สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นพี่น้อง เจอกันยามมื้อแลงคือเก่า อยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม ค่ำคืนพี่น้อง เย็นวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ครับ แม่หมูกะอยู่มื้อนี้ เอา สวัสดีแม่หมู เอา
สวัสดีค่ะ
เช็ดมือว่าซั่น เฮ็ดหยังล่ะแม่หมู
อันกำลังสิสองเมนูค่ะมื้อนี้ สองตำ ตำแตงกับตำมะละกอ
ตำแตงกับตำมะละกอ
ค่ะ
พี่น้อง บ่าวเฒ่าสั่งไอ้นี่มาอยู่ดิเจ๊ สั่งปลา เอาไปหาเจ๊ลอตเตอรี่นำกันท่านผู้ชม คือเห็นว่าหัวตะตื่นเป็นหยังคือนอน ธรรมดาคือบ่ค่อยนอนเว็น เบิ่งพี่น้องมึง สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็นนะครับท่านผู้ชม
แม่หมูไปปลุกเอาดิเดี๋ยวนี้
เออ พี่น้อง ขันมาเพิ่นจะบ่ว่างหยังเด้ ขันเพิ่นถือมือเดียวเพิ่นก็สวัสดี <laughs> เอาเจ๊ เอานั่นว่างหนึ่งก่อน เอาสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี มื้อนี้เจ๊ มื้อคืนเราบ่ได้นอน เราไปซอย
บ่ได้นอน ซอยงาน
ซอยงานมื้อคืน
มื้อคืน สอดแจ้ง
นะพี่น้อง
สิย่างอันนี้ก่อน บ่าวเฒ่า
กลับมานอนจักโมงละเจ๊
ซอยงานแล้วก็ 3 โมงครึ่งส่งสการแล้ว
ไปส่งสการ
แม่น
มื้อคืนหม้อก็เกือบไหม้ท่านผู้ชม
โอ้ย บ่าวเฒ่าไอ้เจ๊
เจ๊แล้วเฮ็ดแนวกินแล้วเจ๊ <coughs> ก็บ่ได้บอกว่าค้างหม้อหนึ่งหม้อข้าวไว้
แม่น
เจ้าเล่าก็ไปเลยท่านผู้ชม
ลืม ลืมบ่าวเฒ่า
จนว่าบ่าวเฒ่า <coughs> บ่าวเฒ่าจะกินข้าวพี่น้องนะครับ จังถามตะวิน เอ้า พี่วิน เจ๊แล้วได้นึ่งข้าวบ่สนอก เลี้ยวไปในครัวเห็นแต่
แมบแมบ
เห็นแต่ไฟอยู่พี่น้อง หม้อจนแห้ง
เสี่ยวสุฟังก่อนสิไปนั่น บ่าวเฒ่าว่าอัดคลิปก่อนว่าซั่น เจ๊ได้ไปรีไว้หน่อยหนึ่ง คันบ่นั้น ครับ จักสิเป็นอีหยัง
เดี๋ยวสั่นใหม่
โอ้ย
นะ พอเจ๊แล้วเฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้อง แล้วก็ว่า เอ้า บ่าวเฒ่า
แม่น
เจ้าหิวเจ้าก็กินเลยแล้วซั่น เจ๊จะไปซอยงาน ไปมีเฮียนงาน งานขาวดำ
แม่น
แต่ว่าเจ๊เพิ่นบ่ได้บอกว่าเจ๊นึ่งข้าวไว้เด้อ ก็บ่ว่า
เป็นจังบุญเด้
พอดีบ่าวเฒ่าจะกินข้าวก็เลยถามพี่วินนะครับ เจ๊เพิ่นนี่นึ่งข้าวบ่ล่ะพี่วิน เลี้ยวไปในครัวเห็นแต่หวดข้าวกับหม้อตั้งอยู่
ก็จังว่า โอ้ย บ่าวเฒ่าข่อยซอก
เออ พี่วินเขาไป โอ้ย น้ำจนแห้ง ใครอยู่ บ่ไหม้หวด
แม่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดี
เอา เมนูหยังไงเจ๊มื้อนี้
บ่าวเฒ่ากับเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นเว้า
จักผู้ใด บ่าวเฒ่าคือไผซื้อ
อันนี้บ่าวเฒ่าสั่งมาครับ
อันนี้ย่างนี่ก่อนละเจ๊จัง
อันเขาเอิ้นว่าปลากระ
กระเบน
ปลากระเบน
ทำอะไรกัน
คุยเรื่องหม้อไหม้
คุยเรื่องหม้อไหม้มื้อ
สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
ค่ะ มาสาดีก็บ่มาเนาะ ได้ยินพากันเสียง เว้าเสียงหยังอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่เลยเปล่ามา
เอา บ่าวเฒ่าว่าเจ๊เฮ็ดหยังไว้ว่าซั่น เจ๊จนช็อกเนาะ
เป็นหยังเจ๊
เอาไฟไหม้หม้อแมว
โอ้ เจ๊
ปกติ ปกติ
เอฟซีเขาว่าเปลี่ยนฉายาซะ เปลี่ยนเป็นเจ๊หม้อไหม้ว่าซั่นท่านผู้ชม
ดีเนาะ นี่ยังได้นึ่งกินอยู่เดี๋ยวนี้ นึ่งไว้แล้ว ทั้งอันหม้อนึ่งนั่นเกี่ยมแล้ว
เจ๊
พร้อมที่จะทะลุแล้ว เจ๊ แต่ว่าใครอยู่มันยังบ่สอด
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งจิบ ช่วงนี้เอฟซีว่า โอ้ ขาดจิบเด้อเจ๊
ขาดอยู่
เจ๊แล้วหัวแต่นอนตื่นเพราะว่า
หัวแต่ตื่น ไปซอยงาน
เมื่อคืนเราก็บ่ได้นอนพี่น้อง
คืนบ่ได้นอน
เอาไฟเฮาคือเป็นบุบบับบุบบับ
ไฟบ่ตัน
ไฟบ่เต็มบ่
แม่หมูเฮ็ดไว้ดีแท้ เฮ็ดสองอย่าง สิตำแตง
ตำแตงครับ ตำบักหุ่ง
แม่นค่ะ
อีหยังเนี่ย
จ้ะฮะ อันนี้ใส่
คือบ่ต้มก่อนบ่ คือหมักเลย
บ่รู้เด้ เห็นแม่หมูเฮ็ดไว้ให้จังซี่
แม่หมูไม่ได้ทำ ตาบินเป็นคนทำ
เหรอ ต้องลวกก่อนเหรอ
มันต้องลวกก่อนนี่พี่แตน
สิบ่ได้หมักใหม่บ่กะซั่น
ลวกแล้วจังมาย่าง คันจังซี่มัน
มันจะไม่สุกบ่
มันจะบ่สุกครับ มัน
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวลวกใหม่
เดี๋ยวต้มน้ำร้อนไว้ก่อนก็ได้
ที่จริงมันต้องต้มน้ำฮ้อนใส่แหละ <coughs> เฮาต้มแล้วเฮาจังมาย่าง มันจังสุกเร็วไหมครับ จังซี่ปุ๊บ มันบ่สุกง่ายเด้เจ๊
อ๋อ ได้ ได้ ได้
ตาวินบอกว่าตาวินเป็นคนทำ
ท่านผู้ชม
อันนี้ครับ ย่างไว้ก่อน
ปลาอีหยังนี่
ปลากระเบน
เห็นบ่ เห็นบ่ แม่หมูเพิ่นว่า เดี๋ยวไอ้มาบางแลงพี่น้อง แม่หมูว่าจะต้มไว้เด้อ ว่าซั่น เดี๋ยวจะ
บอกตาวินแล้ว
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวหมักใหม่ก็ซั่นกับ
เพราะว่าพี่น้อง ถ้าใส่อ่อนนี่นะครับ จังซี่ย่างปุ๊บมันก็ไหลลงไหมเจ๊
แม่น
เราต้องต้มให้มันสุกก่อน เราต้มก่อนนะครับ อย่าสั่น คันมาย่างนี่ปุ๊บพี่น้อง ใส่ตะแกรงสิปุ๊บ มันก็ย่อยลงนะครับ แล้วก็
มันเนื้อบ่แข็งก่อนแม่นบ่
มันถ้าสูตรมันต้องต้มก่อนเจ๊ ต้มก่อนแล้วจังมาย่าง
มันหดเข้าบ่
เอาคืนนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะลงชุดบนอย่างเดียวนะครับ ชุดบนอย่างเดียวของบ่าวเฒ่า 59 ตรงๆ พี่น้องนะครับ 59 ตรงๆ ผันลงล่าง เลขเด่นให้ 8 กับ 9 นะครับ จับคู่ให้ 59 ตรงๆ นะครับ ให้บนมาล่าง งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ ได้มาแล้วครับผม มื้อนี้ก็ได้ไปหาปู่ ก็ได้นั่งวิเคราะห์คำนวณใส่กันมาแล้วนะครับ จังมาฟังได้อท่านผู้ชมเด้อ จังมาเบิ่ง เจ๊ก็กำลัง
สารวน
เจ๊กำลังสารวนปิ้งปลาวง
ปลากระเบนวง
ปลากระเบนวง เออ เอานะครับ มาเบิ่งนำกัน แต่ว่านี่จะได้ต้มใหม่ที่ท่านผู้ชมนี่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไป
ต้มใหม่
ลวก ลวก
หรือคันบ่ต้มก็บ่มื้อหลังก็ได้เจ๊ กินง่ายๆ ส่ำนี้ก็ได้พี่น้อง
เอา
นะครับ
แป๊บเดียว
ข้าวกำลังนึ่งอยู่
เออ แม่หมูเพิ่นว่าเดี๋ยว บอกว่าเจ๊เพิ่นนั่นเด้อ แม่มาเจ้าก็ เอ้นะ คันเจ้าไปย่างก็ต้มไว้โลดซั่นดอก
เดี๋ยวไปลวกข้าวเดี๋ยวละหมักใหม่
<laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ มีส่ำใดก็กิน
ดังไฟไว้แล้ว
กินส่ำนั้น เอามาเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่ครับผม นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นชุดบนพี่น้องนะครับ ให้บนมาล่างก็ถือว่าบ่เข้านะพี่น้องเนาะ แต่ว่า 59 ตรงๆ นะครับ 59 ตรงๆ นะครับ อันนี้ยังเลยนี่
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะบ่พี่น้อง ปอเปี๊ยะ <laughs> 59 ตรงๆ นะครับผม
ให้บนออกล่าง โอ้เนาะ
ให้บนลงล่าง ให้บนมาล่างพี่น้องนะครับ เอาได้มาแล้วนะครับ มื้อนี้ไปหาปู่ งวดนี้นะครับ ลงเต็มชุดได้อพี่น้องเด้อ เต็มชุด แต่ว่าตัดออกก็ได้ บ่เอาก็ได้พี่น้องนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้นะครับ งวด 16 ตุลาคม 2567 นะครับผม เด่นบนนะครับ เด่นบนงวดนี้ได้ 3 ตัวพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 2 ตัว 8 กับ 9 นะครับ มาบ่มาบนหรอกพี่น้อง 9 มาล่างนะครับ งวดนี้นะครับ วิเคราะห์ให้แล้วนะครับ ได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 นะครับ แต่ว่าเด่นคักๆ คือเด่น 1 กับ 2 นะครับ 0 นี่บ่เอาก็ได้ตัดนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าลงให้เห็นเต็มสูตรนะครับ ลงให้เห็นเต็มสูตร 0 นี่คือจะเป็นตัวกัน เลขติด 7 8 9 นะครับ เด่น 1 กับ 2 นะพี่น้องเด้อนะครับ 07 08 09 เป็นตัวกัน บ่เอาก็ได้พี่น้องตัดไปนะครับ 07 08 09 ตัดไป แต่ว่าบ่าวเฒ่าลงให้เต็มชุดนะครับ 1 17 18 19 2 27 28 29 เน้น 6 คู่นี่พี่น้องนะครับ เน้น 6 คู่นี่นะครับ แต่ว่าเน้นคักๆ คือ 17 18 19 นะครับ กันล่างไว้นำก็ได้พี่น้อง เผื่อมาล่างอีกนะครับผม มีโอกาสมาได้ มีโอกาสมาล่างนะครับ 17 18 19 กลับตัวด้วยนะครับ เน้นแค่ 6 คู่นี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับ มีโอกาสมาล่างได้นะครับ ถ้าเน้น ผู้ใดมักน้อยคู่เอา 17 18 19 เอาแค่ 3 คู่นะครับ ถ้าเป็นชุดเด่นบนพี่น้อง ผู้ใดอยากกันล่างนะครับ สามคู่นี้นะ ผู้ใดอยากหาหยิบจับสลากกินแบ่งก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้ 17 18 19 นะครับ สามคู่ งวดที่แล้วนะครับ 59 ตรงๆ มาล่างพี่น้องเห็นปะครับผม ถ้าเน้นคือหกคู่ ที่จริงจะได้แค่หกคู่พี่น้องนะครับ แต่บ่าวเฒ่าลงให้เต็มชุดนะครับ งวดนี้ 0 กับติดมานะครับ ถ้าบ่ชอบนะครับ ตัดออกก็ได้ครับผมนะครับ เอาแค่หกชุด คุณนะพี่น้อง ผู้ย่าง <laughs> มื้อนี้มีผู้ซอย เฝ้าเตาแทนเจ เจเรายังหนาอิดโรยอยู่ <laughs> เพื่อนบ่าวเฒ่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
เพื่อนสมัยใด
เพื่อนสมัยตะเรียนนำกันพุ้นล่ะครับท่านผู้ชม แต่สมัยเรียนนำกัน
มาเล่นนำกันคู่มื้อ
เป็นก็มาคู่มื้อนี่แหละ
ละเอียดละเอียดเด้
ลูกศิษย์ปู่เสรี
เห็นหน้าบ่ล่ะ
เห็นหน้าแล้วมื้อนี้
หน้าตัวเป็นๆ
เออ เห็นหน้าเพิ่นน้อยๆ แล้วพี่น้องนะ เพิ่นก็บ่ค่อยอยากมักออกกล้อง
เป็นบ่าว
หมู่กัน มาเล่นมาพ้อกันยามแลงมันอยู่นี่แหละพี่น้อง
บ่ได้เห็นกันก็
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยกินข้าวนำดอก เพิ่นก็มา
เพิ่นลดหุ่น
เออ ยามนั้นเพิ่นก็ฟ้าวกลับ แต่มาคุยกันยามมื้อแลง
มาเสียเวลากันยามมื้อแลง
มื้อนี้มาซอยเจ ได้เจได้มือปิ้งซอย ปิ้งปลากระเบนปลาวงพี่น้อง กินกับ
เดี๋ยวเจ๊จะไปลวกก่อน หม้อ
ต้องต้มดิเจ
หม้อเดือดแล้ว
ต้ม
หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวเจ๊เอาไปลวกแป๊บเดียว
เพราะว่าพี่น้องนะครับ ไส้นี่มันต้องต้มนะครับ
ท้องมันสิท้องเสียเดี๋ยว
บ่แม่น เวลา
สุกไหมอ้าย
เวลาย่างมันจังย่างง่าย คันเฮาบ่ต้มนี่ปุ๊บ เวลาย่างเสร็จนี่ปุ๊บ มันจะย่อย จะย้อย จะย้อย
<laughs> เออ ไฟมันก็จะลุก
จะย่อยลงใส่ไฟพี่น้อง
มันก็จะ นะครับผม สุกยาก
เอาไฟเฮาคือเป็นพึบพับพึบพับ
แม่นอยู่ พึบพับ พึบพับพึบพับ มันเป็น
ไฟบ่พอบ่นะครับผม นะครับ มื้อนี้แม่หมูเพิ่นก็ได้ใส่ <coughs> ไส้หมูอ่อนพี่น้องนะครับ ที่จริงก็ว่าบ่าวเฒ่าจะว่าย่างปลากระเบนปลาวงนี่แหละนะครับ พอดีสั่งเพิ่นมา ก็เลยว่ากับตำ ให้เจเพิ่นตำหมากแตงกับตำบักหุ่ง เพราะว่ามื้อคืนเจลาวไปซอยงานเดิกนะครับ ก็เลยว่าบ่อยากรบกวนเจหลาย แม่หมูลาวเพิ่นว่าเอาไส้ไปย่างบ่ซั่น ก็เลยได้ไส้อ่อนมานะครับท่านผู้ชมนะครับ เจเพิ่นไปต้มแล้วอยู่ในครัวนะครับ เพราะว่าต้มก่อนจังมาย่างพี่น้อง มันจังบ่ได้ย่างโดน แล้วก็มันสุกดีพร้อมนะครับ เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมา 59 ตรงๆ มาล่างนะครับ จังใดก็กันล่างไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผม ชุดบนบ่าวเฒ่าครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 งวดนี้เด่นบนได้ 3 ตัวนะครับ 0 1 2 0 นี้ตัดไปเลย เอา 1 กับ 2 บ่าวเฒ่าลงให้เต็มชุดครับ เลขติด 7 8 9 นะครับ ถ้า 0 07 08 09 นะครับ 117 18 19 227 28 29 หลักศูนย์ตัดไปเลยครับผม เน้นที่ 1 17 18 19 ตัวรอง 27 28 29 สามคู่นี้พี่น้องครับ กันล่างไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตำนั่นแหละเจ เอาเจแล้วไปต้มไส้หมูมาแล้วพี่น้อง
ไปลวกไปต้ม
เมะจังสิเจมันจังย่างง่าย นี่ครับท่านผู้ชม เฮาก็ตัดบัดนี้นะครับ เมื่อกี้ถ่ายย่างสดๆ เลยมัน
มันบ่ลื่นติ
มันจะสุกยากเจ คันเฮาต้มสิมันก็สุกง่าย
พอดีแล้วนี่
เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมากินข้าวนำกัน
มาค่ะ
นะครับ เอาขอบคุณเจลอตเตอรี่ เจอกันยามมื้อแลงนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เจลาวอาจจะบ่สดใสแน่ เพราะว่าลาวบ่ได้นอน ลาวไปซอยงาน
เดี๋ยว
นะครับ ย่างไส้หมูนี่ครับ ตำแตง ตำบักหุ่ง แล้วก็ปิ้งปลาวงปลากระเบนนะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไฟเจกับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เป็นอีหยังโอเติมมันมี